สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูกเอาอะไรกันลูก ยืนทำอะไรกันลูกฮะไหนไหนไหนมีอะไรอ๋อ มีแมลงสาบมันหลงมาเหรอลูก โอ้ยเฝ้ากันใหญ่เลย โอ้ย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 ต้มต้มต้มเอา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 เฝ้ากันใหญ่เฝ้ากันใหญ่เอา เอาจะเอายังไงอะลูกเอาไงลูก ฮะไม่ได้นะลูกนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะลูกนะ ห้ามนะลูกห้ามนะห้ามนะห้ามทำนะลูกนะห้ามทำแมลงสาบนะดูส้มส้มจ้อง ส้มส้มจ้องจ้องแมลงสาบ มันสามสีมาแล้วสามสีมาแล้ว สามสีไม่ได้ไม่ได้นะลูกนะเดี๋ยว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  ส้มส้ม ส้มส้ม ไม่ได้นะลูก ส้มส้มลูกเนี่ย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 ไม่ได้ไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้วลูกไม่ได้แล้วลูกนะมันสกปรกนะลูกนะ อุ้ยมารอกันเต็มเลยลูก มารอกันเต็มเลย ฮะ เอาไปไหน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  ไปไหน ตามแมลงสาบเขาบินไปไหนแล้วลูกมันบินไปไหนแล้วไม่ได้ลูกไปไม่ได้ มันบินไปไหนแล้วลูกต้ม ข้าวต้มลงมาลูกลงมา โอ้ยดูใช่เนี่ยดูคุณนายสามสีใช่เนี่ย เออ สามสี ทำไมอะลูกทำไมอะลูกโอ้ ทำไมอะลูกเออ เออ ดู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 ข้าวต้มดูข้าวต้มข้าวต้ม ดูข้าวต้มหาแมลงสาบไม่ได้ลูกไม่ได้ลงมาลงมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานี่มาไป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 ลูกไปไปหาแม่หาแม่หาแม่ หาแม่ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่มีเขาบินไปไหนถึงไหนแล้วลูกเขาบินไปถึงไหนแล้วลูกไม่เอาลูก ไม่เอาไม่เอาดูเขาจะเอาให้ได้เขาจะเอาให้ได้ เขาจะได้ให้ได้ เออ ไปเข้าห้อง มามา ไปเร็วไปเข้าห้องลูกไป ไปโอ้ยเข้าห้องเหรอลูกเข้าห้องเหรอลูกไป เอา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 เข้าห้อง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 โอ้ย ใครอยู่เนี่ยฮะ โชกุน มังปอนอยู่นี่เหรอลูกเออ เออเอามาถึงก็มานอนเลย มานอนเลย เอ้า นอนเลยเหรอลูกฮะ อืม นั่งหันหลังให้กัน หันหลังให้กันครับ อยู่ทำหน้าหัวตั้งสิเนี่ยโอ้ย พูดนิดนึงก็จะไปกินโชว์อีกแล้ว พูดนิดนึงก็กินโชว์อีกแล้วเหรอลูกโอ้ยกินโชว์อะครับลูก มันจะกินโชว์ให้แม่เทให้ใหม่ลูกกินให้หมดก่อนนะลูกนะ กินให้หมดก่อนนะครับลูก อ กินให้หมดก่อนนะครับลูก อืม ดูพุงชิเนี่ยอุ้ยพุงมันย้อยเหรอลูก พุงมันย้อยถึงพื้นเลยเหรอครับ อืมพุงลูกแม่ย้อยถึงพื้นเลย โอ้ ดูสิเนี่ยย้อยถึงพื้นเลยลูก อืม กินเยอะเกินไปเราอ่ะฮะ หืมกินเยอะไหมลูก อืมนี่เนี่ย ดูที่เนี่ย ดูพุงสิครับ นี่ก็นอนพอเข้าห้องแล้วก็นอน อยากเข้าห้องมากเห็นพี่ๆเขาเข้าก็ร้องอยากเข้า อยากเข้าห้องครับแม่ นอนเข้าห้องแล้วหลับเลย เพราะอยากเข้าห้อง เห็นพี่ พี่บองปอนกับโชกุนเข้าเขาร้องอยากเข้า อืม โชกุนหลับสบายเลย เดี๋ยวตีสองตีสามก็ปลุกแม่อีกนะลูกนะ